อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับเช้าวันนี้เราได้มาพบกันอีกแล้วนะคะ และขอให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกัน สงบจิตสงบใจที่จะเข้ามารับฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์ได้ทรงเมตตาตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าทุกวันทุกวัน ในเช้าวันนี้วันที่ 25 กรกฎาคม พระองค์ทรงตรัสว่า ยามที่เจ้าได้ยินเสียงนกร้อง พูดคุยกัน จงระลึกนึกถึงเสียงของเราที่เรียกร้องเจ้าด้วยความรัก ลูกเอ๋ย เราตรัสกับเจ้าอยู่เสมอ ผ่านทางสิ่งที่เจ้าได้เห็นและได้ยิน เราตรัสกับเจ้าผ่านทางความคิด สิ่งที่เจ้าประทับใจ และผ่านทางพระคำของเรา เราสามารถตรัสกับเจ้าได้ทุกรูปแบบอย่างไร้ข้อจำกัด หน้าที่ของเจ้าคือการเอาใจใส่ ฟังในสิ่งที่เรากำลังตรัสกับเจ้า ไม่ว่าจะในรูปแบบใดๆก็ตาม เมื่อเจ้าเริ่มต้นแสวงหาเราในแต่ละวัน เจ้าก็จะพบว่าโลกนี้มีชีวิตชีวาภายใต้การสถิตอยู่ด้วยของเรา ลูกเอ๋ย ไม่เพียงแต่เจ้าจะสามารถพบเราได้ผ่านทางความสวยงาม สิ่ง ความขออภัยนะคะ ได้ผ่านทางความสวยงาม ของสิ่งทรงสร้างเท่านั้น แต่เจ้าสามารถพบเราได้แม้ในความทุกข์และในใบหน้าที่เศร้าหมอง เราสามารถทำให้ความทุกข์ระทมที่สุดกลายเป็นเหตุการณ์ที่ร่วมกันก่อผลดีแก่เจ้าได้ จงแสวงหาเราและถ้อยคำของเราในวันนี้ เจ้าจะแสวงหาเราและพบเราเมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยใจสิ้นสุดใจของเจ้า อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ ยอห์นบทที่10ข้อ27 แกะของเราย่อมฟังเสียงของเรา และเรารู้จักแกะเหล่านั้น และแกะนั้นตามเรา โรมบทที่8ข้อ28 เรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง คือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ เยเรมีย์บทที่29ข้อ13 เจ้าจะแสวงหาและพบเราเมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจ อาเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคน ขอกราบขอบพระคุณ พระองค์ ลูกซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ที่พระองค์คอยตักเตือนสั่งสอนลูกๆทุกคนในทุกๆวัน พระองค์ไม่เคยลืม พวกเราทุกคน พระองค์จะทรง มาคอยอยู่กับเรา คอยมาเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้พวกเราในทุกเวลา พระองค์รู้ทุกอย่างในแผนการของเรา ไม่ว่าเราจะคิดอะไรทำอะไร พระองค์ทรงรู้ พระองค์ ทรงยกตัวอย่างนกในอากาศที่มันร้องและมันพูดคุยกัน ก็เหมือนกับที่พระเจ้าได้ทรงกระซิบอยู่ข้างๆหูของเรา ให้เรารู้ว่าสิ่งนี้อย่าไปทำนะ ไม่ดี สิ่งนี้ควรจะทำ และขอให้ทุกคนนั้นได้ฟังเสียงของพระองค์ และเดินตามทางของพระองค์ และที่จะไม่ลืมอ่านพระคัมภีร์ที่ได้มีคำสอนไว้ในพระคัมภีร์ที่พระองค์ได้ทรงประทานให้แก่พวกเรา ที่เราจะได้รู้ได้เห็นความรักของพระองค์ที่มีต่อพวกเราและทุกคน ลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาที่จะตักเตือนสั่งสอนลูก ที่จะให้ลูกไปในทางของพระองค์ ที่จะไม่หลงผิดไป ขอให้พระองค์ทรงอวยพระพรให้ลูกทุกคน จงประสบความสุขความสำเร็จในหน้าที่การงานที่พระองค์ทรงจัดให้ลูกทุกคนได้ทำ ให้มีเงินใช้เหลือเฟือ มีกินมีใช้ ไม่มีหนี้สิน พ้นจากการเจ็บไข้ได้ป่วยและมีความสุข เป็นที่รักใคร่ของทุกคนที่พบเห็น ที่เขาจะได้เห็นความอัศจรรย์ที่พระองค์ได้ทรงเมตตาต่อลูกๆทุกคน ลูกทุกคนขอ เดินตามทางของพระองค์ตลอดไป ลูกขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ